เมื่อวานนี้มีการเตรียมความพร้อมของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับมาเช็คความพร้อมกันหน่อยเมื่อวานนี้ทางโค้ชยะนะครับณัฐพลศรีสมุทรนาคเนี่ยก็ให้นักกีฬาพักเต็มที่ในครึ่งวันนะครับครึ่งวันเช้าก็นอนเต็มที่ตื่นสายนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายมาทำกายภาพเย็นเล่น weight training เสริมความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อนะครับเชื่อว่าเกมที่2ของไทยกับเซอร์เบียเนี่ยเขาว่าโค้ชยะว่าน่าจะมีสิทธิ์สูสีนะครับแล้วก็เล่นกันมากกว่า3เซตนะครับโค้ชยะบอกว่าเกมนี้ใช้การเสิร์ฟแล้วก็รับเสิร์ฟเป็นหลักเอาจริงเสิร์ฟรับเสิร์ฟเนี่ยเป็นทุกนัดแหละครับ
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับเรื่องของการเสิร์ฟแล้วก็การรับบอลเสิร์ฟในการสู้กับเซอร์เบียก็จะเน้นในนัดนี้เพราะว่าถ้าเรารับเสิร์ฟดีโอกาสที่จะเล่นบอลสูตรก็จะมีมากขึ้นนะครับถนัดในเรื่องของการเล่นบอลสูตรลูกผสมอยู่แล้วถ้าไปเล่นบอลโครงสร้างก็คือยกหัวเสาอะไรประมาณนี้ก็จะสู้กับทางเซอร์เบียไม่ได้แต่ก็อยู่ที่บอลแรกด้วยนะครับส่วนการเสิร์ฟที่เห็นในเกมกับอเมริกาครับ
ครับ
มีเซตที่เราเสิร์ฟดีบางเซตก็ไม่ดีเสียเยอะก็เลยทำให้เกมของไทยเนี่ยสะดุดแล้วแต้มมันก็ห่างดังนั้นต้องให้นักกีฬา รับเสิร์ฟให้เข้าจุดนะครับแล้วก็เสิร์ฟให้เสียน้อยที่สุดไม่เสียเลยถึงจะชนะเซอร์เบียได้เอาจริงเรื่องของการรับบอลแรกแล้วก็บอลเสิร์ฟเนี่ยก็เป็นปัญหาของทีมชาติไทยมานานแล้วนะครับบางวันเองก็อย่างเกมกับอเมริกาเนี่ยในเซตที่เราตีเสมอได้เนี่ย
อืม ครับ
เรามีเกมเสิร์ฟรับเสิร์ฟที่ดีก็จะเป็นแบบวันนั้นเกมที่เราได้เซตกับอเมริกาแต่เมื่อไรก็ตามที่เรารับบอลแรกไม่ดีเสิร์ฟไม่ดีเนี่ยก็จะเป็นแบบเซตที่เราเสียไป
อืม อืม
นะครับ
คือบอลแรกเนี่ย มันสำคัญนะเอาจริงไม่ว่าจะเจอทีมไหนคือบอลแรกมันสำคัญอยู่แล้วโดยเฉพาะ
ใช่ ใช่ครับ
เจอกับทีมระดับต้องเป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่นะสูงยาวกว่าเราเงี้ย
อืม ครับ
คือถ้าบอลแรกเหนียวบอลเซตเข้าจุดเนี่ย
อืม
คือมันบุกได้ไงใช่ไหมล่ะ
ครับ
นะครับก็ เดี๋ยวรอเชียร์กันแล้วกันคืนนี้
อืม
นะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับส่วนยังมีสัมภาษณ์อีกนะครับนุกนิกนะครับณัฐนิชาใจแสนครับ
ครับ ใช่ ครับ
ก็บอกว่ามีความมุ่งมั่น มากขึ้นนะครับที่จะได้ลงเล่นช่วยทีม ไม่กังวลครับในการที่จะเจอกับทางเซอร์เบียนะครับแต่กังวลทีมชาติไทยมากกว่าในเรื่องของสภาพร่างกายรู้สึกว่าเซอร์เบียเนี่ยมีบล็อกที่สูงนะครับแต่มีตัวผู้เล่นใหม่มาด้วยก็ซึ่งเราก็มีโอกาสที่จะชนะได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ขณะที่เอสุพัตราไพโรจน์นะครับก็บอกว่าเราเองยังมีจุดที่ต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ต้องปรับปรุงอีกนิดหน่อยด้วยน้องๆคนใหม่ที่ได้ลงเล่นนัดแรกก็ทำผลงานได้ดีนะครับเพราะน้องๆเองก็มีความมั่นใจแล้วก็กล้าเล่นด้วยนะครับมีเสียงสัมภาษณ์ใช่ไหม มีไหม ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ
นะครับนุกเล็กเองก็พูดดีนะเรื่องของ การเจอกับเซอร์เบียเนี่ยเพราะว่าเรื่องของสภาพร่างกายเราก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมแน่นอนว่าจะต้องไปใช้เรื่องของการบล็อกเนี่ยแหละ นะครับสำหรับการที่เจอผู้เล่นที่รูปร่างสูงนะครับส่วนทาง สุภัตราเองก็น่าจะพูดถึงยูฟ่านะครับยูฟ่าเองมีโอกาสได้ลงเล่นเกมแรกเนี่ยก็ถือว่าโอ้เสิร์ฟเอสทันทีนะครับน่าสนใจมากๆเลยสำหรับทีมชาติไทยนะครับสู้ได้ดูแล้วสู้ได้นัดนี้ขอให้เรื่องของบอลแรกนะครับถ้าบอลแรกเรามาเนี่ยมีโอกาสเลย
ครับ อืม อืม คือ เด็กใหม่ที่ไปดูแล้วเป็นไงบ้างยูฟ่าน่าจะ
ไปได้คือโอเคแหละโอลิมปิก 2024 ถ้าพูดกันตามตรงมันอาจจะเป็นเป้าหมายที่ยากเกินไป
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นนุกนิก ยูฟ่า
อืม
เราต้องมองไปถึง 2028 แล้วนะครับโอลิมปิกที่ลอสแอนเจลิสโอเคเราพลาด
ครับ
2024 แต่ไม่ใช่ว่า 2028 เราจะไม่มีโอกาสสมมตินะถ้า
อืม
FIVB หรือว่าFIVB นั่นแหละเปลี่ยนเกณฑ์อีกใช่ไหมเพราะว่าหลังจากที่โอลิมปิก
อืม
2020 เขาก็เปลี่ยนพอมา 2024 เขาก็เปลี่ยนเกณฑ์อีกทีนี้เราไม่รู้ว่า 2026 เนี่ยเขาจะมาเปลี่ยนเกณฑ์แบบ
เพิ่มจำนวนไหม
ปีที่ อาจจะเพิ่มจำนวนไหมก็ลุ้นเอาหรือว่าถ้าไม่เพิ่มจำนวนแต่จะกลับมาใช้หลักเกณฑ์เดิมแบบ2020
ครับ
นี่ก็ไม่แต่ว่า 2028 รู้สึกจะมีเกณฑ์มาละนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำอันดับโลกให้ดีที่สุด
อืม อืม
นะครับคือการสร้างนักกีฬาขึ้นมาทดแทนเนี่ยก็ต้องรีบสร้างเพราะว่าเมื่อวานนั่งรถมาก็คุยกันนะครับเรื่องของการสร้างนักกีฬาเพราะว่า
ครับ
ปี 2026 เนี่ยนักกีฬาเราเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับปีที่เจ็ดเซียนเขาอยู่ไปปลายแล้วนะ
อืมอืมอืม
ทัดดาวเอ่ยพรพันธ์เอ่ยที่สภาพร่างกายเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์
ครับ
เตยหัตยาด้วยนะครับช่วงหลังก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยแหละก็เราก็ต้องมองไปถึงปี 2026 แล้ว
อืมนะครับเอาจริงๆ
นะครับ
ก็ผมว่าก็เป็นเรื่องดีๆนะ
อืม
นะต้อมเนาะที่จริงๆดาวรุ่งขึ้นมาเล่นรายการใหญ่ๆแบบเนี้ย
ครับใช่
นะครับคือถ้าโอเคครั้งแรกอาจจะเป็นประสบการณ์แต่ผมว่าครั้งต่อไปอะ
อืม
กระดูกเขาจะ
แข็ง
แข็งขึ้นเรื่อยๆ นะครับแล้วการเจอกับ นักวอลเลย์บอลทีมตรงข้ามที่คือน้องๆอาจจะเห็นเวลาดูในทีวีอะ
ครับ
นะครับแต่เอ้ยลองขึ้นตบแล้วมันผ่านว่ะเอ้ยมันขึ้นแล้วบล็อกได้ว่ะต่อไปเขาจะมีพัฒนาการอีกแบบหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
ครับก็ไม่เป็นไรแล้ว
อืม
นัดแรกแพ้มานัดนี้ที่เจอกับเซอร์เบียคืนนี้ผมว่าแฟนวอลเลย์บอลน่าจะรอดูนะคือเกมแรกมันอาจจะตีกันสักตีสามตีสี่มันดึกไปหน่อยเนาะ
อืม ครับ
บางทีตื่นมาก็ไม่ไหวคือดูวันเนี้ยวันรุ่งขึ้น วันหยุดด้วยไง
<laughs> อ่า
ใช่ไหม
ใช่
ก็เชียร์เต็มที่นะ
ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูสถิติกันหน่อยนะครับจริงๆเรามีสถิติที่ดีเหมือนกันนะแอบลุ้นนิดนึงในการเจอกับทางเซอร์เบียโอเค
ครับ
อันนี้คือ head to head นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่า6นัดหลังสุดแล้วกัน6นัดหลังสุดเนี่ยเราชนะเซอร์เบียได้2นะครับ เซอร์เบียชนะได้4ถ้านัดล่าสุดเนี่ยเซอร์เบียชนะไทย 3-2 นะครับเป็นใน VNL นะแล้วก็ปี 2022 เนี่ยเจอ2ครั้งนะครับชิงแชมป์โลกเราแพ้เซอร์เบียมา 0-3 แต่ว่าใน VNL 2022 เนี่ยถ้าจำกันได้เราเล่นกับเขาสนุกมากถึง5เซต
ครับ
นะครับใน VNL 2022 แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย VNL 2021 นะครับคัดโอลิมปิกเราแพ้เซอร์เบียนะครับแต่ว่าใน VNL 2019 เนี่ยไทยก็ชนะเซอร์เบียเอาจริงเมื่อดูจาก เซตหรือว่าแล้วเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ที่วันนั้นด้วยนะครับในการเตรียมร่างกายแล้วก็ฟอร์มของเราถ้าฟอร์มเรามาวันนั้นเราก็มีโอกาสที่เซอร์เบียเพราะว่าเซอร์เบียอย่างที่ทราบกันดีก็เป็นชุดที่ ไม่ได้อะไรแข็งมากนะครับแต่ก็เรื่องของความสูงนี่แหละ
ครับ อืม
นะครับนี่เป็นปัญหา
ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ